เมื่อคืนนี้นะคะเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งเกิดเหตุไฟไหม้นะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะโดยที่ไฟไหม้บริเวณชุมชนหลักหกนะคะอยู่ริมถนนเลียบทางรถไฟปากทางเข้าเมืองเอกหมู่เจ็ดตำบลหลักหกนะคะใช้รถดับเพลิงเจ็ดคันด้วยกันที่เกิดเหตุเป็นชุมชนแออัดริมทางรถไฟค่ะปลูกติดกันอยู่ประมาณสักห้าสิบหลังคาเรือนแต่ว่าบ้านเกิดเหตุเป็นบ้านร้างนะคะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีถึงจะดับเพลิงได้จากการสอบสวนนะคะก็พบว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านร้างไม่มีใครพักอาศัยมานานแล้วจนกระทั่งตอนเกิดเหตุมีสะเก็ดไฟลุกขึ้นที่สายไฟซึ่งห้อยระยงระยางนะคะจากนั้นสายไฟก็ร่วงตกลงบนหลังคาบ้านร้างนี้ซึ่งหลังคาก็ทำด้วยไม้อัดนะคะก็เลยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีจนทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะก็ยังดีละค่ะว่าสามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ภายในสามสิบนาที สาเหตุก็น่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรที่สายไฟนะคะ แล้วก็ร่วงมาตกใส่หลังคาบ้านแล้วก็ทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นค่ะ เมื่อวานนี้ห้าทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็เกิดเหตุคล้ายๆกันแบบนี้นะคะว่าสายไฟเนี่ยมันไปตกที่หลังคาบ้านนะคะแต่ว่าอันนี้ไปตกที่หลังคาร้านอาหารนะคะที่ตำบลนาขาอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะปรากฏว่าสายไฟฟ้าแรงสูงนะคะขาดแล้วสายไฟเนี่ยก็ไปตกพาดบนหลังคาของร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็เลยทำให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นใช้เวลาดับไฟประมาณสิบห้านาทีค่ะ ก็ถึงสงบนะคะจากการสอบสวนเป็นแบบนี้นะคะว่าร้านอาหารดังกล่าวสร้างอยู่ริมถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด แล้วก็อยู่ใกล้กับหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงของกฟผ.นะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งตั้งวางอยู่บนเสาไฟฟ้าสูงห่างจากหลังคาร้านอาหารประมาณห้าเมตรนะคะแล้วก็ก่อนเกิดเหตุไฟไหม้สายไฟฟ้าแรงสูงซึ่งเป็นแบบมีปลอกหุ้มขาดออกเป็นสองท่อน ก็เลยทำให้สายไฟเนี่ยหล่นไปพาดอยู่บนหลังคาของร้านอาหารดังกล่าวซึ่งเป็นสังกะสีไฟช็อตแล้วก็มีไฟลุกขึ้นนะคะบนหลังคาทีนี้พอเป็นเปลวไฟแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีคุณปานีหานเทพอายุ สี่สิบเก้า ปีอาศัยอยู่ในโกดังเก็บทุเรียนส่งออกใกล้กับจุดเกิดเหตุพอเห็นแบบนี้นะคะด้วยความหวังดีค่ะเธอก็เอา สายน้ำต่อท่ออยู่กับก๊อก น้ำประปาเนี่ยนะคะลากสายยางไปฉีดหวังว่าจะสกัดไฟที่ไหม้อยู่บนหลังคาเนี่ยให้ไฟดับแต่ สายไฟฟ้าที่ขาดเป็นสองท่อนยังมีกระแสไฟฟ้าอยู่นะคะกระแสไฟฟ้าก็เลยวิ่งไปตามสายน้ำประปาแล้วช็อตคุณปานีนะคะถึงขั้นว่าชักกระตุกล้มลงหมดสติไปเลยชาวบ้านก็รีบเอาตัวส่งโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าอาการเนี่ยคือสาหัสนะคะอาการโคม่าจากนั้นชาวบ้านก็เลยติดต่อไปยังกฟผ.เพื่อที่จะให้ ตัดกระแสไฟนะคะแล้วก็เรียกหน่วยกู้ภัยเนี่ยมาดับเพลิงนะคะก็สามารถที่จะดับได้ในสิบห้านาทีส่วนสาเหตุก็น่าจะเป็นเพราะว่า อากาศร้อนจัดก็เลยทำให้สายไฟฟ้าแรงสูงแรงสูงเนี่ยร้อนจนถึงขั้นละลายเลยนะคะแล้วก็เกิดกระแสไฟรั่วแล้วก็ช็อตนะคะจนสายไฟขาดออกเป็นสองท่อนพอขาดออกปั๊บเนี่ยสายไฟก็เลยพาดมาบนหลังคาร้านอาหารดังกล่าวเกิดเป็นไฟลุกไหม้แล้วก็คุณปานีซึ่งหวังดีนะคะจะดับไฟเนี่ยก็ไปลาก สายยางเนี่ยจะมาฉีดแต่ว่า กระแสไฟเนี่ยไหลย้อนมาตามสายน้ำนะคะก็เลยทำให้ช็อตแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเรียกทางเจ้าหน้าที่มาจะดีที่สุดนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือเข้าใจว่าหวังดีหวังดีจะช่วยช่วยดับไฟไงแต่ว่าคงจะไม่ได้นึกด้วยนะคะว่าสายไฟซึ่งขาดออกแล้วเป็นสองท่อนเนี่ยยังมีกระแสไฟฟ้าอยู่
อืม อาจจะยังไม่เห็นก็ได้ว่าว่าไฟไหม้เนี่ยมันเกิดจากอะไรเพราะสายไฟมันพาดอยู่บนหลังคาใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ก็เลยด้วยความหวังดีนะคะทีนี้พอน้ำไปฉีดแล้วเนี่ยกระแสไฟฟ้าเดินทาง ผ่านน้ำได้
ฟุบเข้ามาที่ตัวเลย
ฟุบเข้ามาที่ตัวเลยทันทีเลย
เออ
หมดสตินะคะล้มลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ
เขาบอกยืนอย่างนั้นอยู่ประมาณเกือบห้าที
คือช็อตอะโดนไฟช็อตแล้วก็ฟุบไปเลยนะ
ใช่ ยืนตัวสั่นอย่างนั้นอยู่ประมาณท่านท่านผู้ชมท่านฟังลองนึกภาพแล้วผู้ชายนี่ยืนตัวสั่นอย่างนั้นอยู่มาห้าทีอ่ะ
พี่ผู้หญิง
เออผู้หญิงฟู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 อย่างนั้นฮะ
พี่ผู้หญิงค่ะ น่ากลัวมาก